สวัสดีทุกทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายโชคลาภบารมีของคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ ใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ เตรียมตัวเอาไว้ให้ดีๆ เพราะบารมีเงินแสนเงินล้าน ตัวของพวกท่านนั้นได้ปรากฏขึ้นแล้ว ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตาม ต่อไปนี้จะมีแต่โชคแต่ลาภ มีบารมีครั้งยิ่งใหญ่ ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะคิดอะไรจะทำอะไรก็ตาม ก็จะกลายเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด โชคลาภบารมีจะบังเกิดแก่ตัวของพวกท่าน เงินแสนเงินล้านจะหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสาย จนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเชื่อกันเลยทีเดียว ว่าตนเองจะโชคดี มีบารมีขนาดนี้ แต่เชื่อไว้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน แต่เป็นโชคชะตา บารมี แต่เก่าก่อนได้ดลบันดาลโชคลาภให้ตัวของพวกท่านนั้น มีดวงชะตามหาเศรษฐี มีดวงชะตามหาเงินแสนเงินล้าน ต่อไปนี้จะเป็นการทำนายโชคลาภครั้งใหม่ เก้าปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การเงินและการงาน ความโชคดี ความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน ฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วย เพราะบารมีครั้งยิ่งใหญ่ได้บังเกิดขึ้นแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นการแบ่งปันสิ่งดีๆ โชคลาภให้แก่คนที่ท่านรัก ไม่ว่าจะเป็นลูกเมีย แฟน หรือพ่อแม่ ญาติพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไป และกดกระดิ่งการแจ้งเตือน กดติดตาม เพื่อเป็นการเสริมดวง เสริมสร้างบุญญาบารมี แก่ตัวของพวกท่าน ให้มีโชคมีลาภ มีบารมีเงินแสนเงินล้าน และน้อมระนึกถึงสิ่งที่พวกท่านอยากได้ สิ่งที่พวกท่านต้องการ ไม่ว่าจะเป็นดิน บ้าน รถ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านปรารถนาเอาไว้ มันจะกลายเป็นจริงในปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ฉะนั้นแล้วจงตั้งจิตให้แน่วแน่ ตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่ท่านอยากได้ ในสิ่งที่ท่านต้องการ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลย ดวงชะตาบารมีไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆ ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ถือว่าเป็นคนที่มีบุญ ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ เพราะเหตุและผล นี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นตำราเก่าแก่ และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เปิดการทำนายหลายสำนัก ของอาจารย์ชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็นหมอปลาย หมอช้าง หมอลักษณ์ อาจารย์ไพศาลแสนไซ และอาจารย์อื่นๆอีกมากมาย ได้ทำนายเป็นเสียงเดียวกันว่า ใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ดวงชะตาบารมีโดดเด่น ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตาม จะมีความมั่งคั่งร่ำรวย ความโชคดี บารมีเงินแสนเงินล้าน จะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง ด้านการงานนั้น ตัวของพวกท่าน ถ้าทำอยู่ข้าราชการ ก็จะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ ตัวของพวกท่านจะมียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่ง แน่นอน ถ้าตัวของพวกท่านทำอยู่เอกชนนั้น จะมีโครงการใหญ่น้อย หลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง แบบไม่ขาดสาย และไม่ขาดมือ จนตัวของพวกท่านนั้น ไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะโชคดี มีบารมีขนาดนี้ แน่นอน เมื่อการงานมา บารมีได้เปิดแล้ว การเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามา จนตัวของพวกท่านนั้น ไม่อยากเชื่อสายตาเลยทีเดียว ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ตัวของพวกท่านในปี หกเจ็ด นี้ จะมีการงานที่มั่นคง การเงินที่มั่นคง ฉะนั้นแล้ว ให้ตัวของพวกท่าน ตั้งจิตอธิษฐานเอาสิ่งที่ท่านอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน บ้าน รถ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านใฝ่ฝันเอาไว้ จะกลายเป็นจริงในปี หกเจ็ด นี้ ด้านสุขภาพร่างกายในปี หกเจ็ด อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย ฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีๆ เพราะการงานดี การเงินดี แต่สุขภาพไม่ดีนั้น นั่นคือความจิบหายที่สุดในชีวิต ฉะนั้นแล้วตัวของพวกท่านมีการงานดี การเงินดีแล้ว สุขภาพร่างกายก็ต้องดีด้วย ให้ตัวของพวกท่านตั้งเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วตัวของพวกท่านนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของพวกท่าน ด้านความรัก คนที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ตัวของพวกท่านจะมีคนรักคนเมตตา คนโอบอ้อมอารี ช่วยเหลือ อุ้มชูตัวของพวกท่านอยู่ตลอดเวลา จนตัวของพวกท่านนั้นประสบผลสำเร็จในชีวิต ฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านรักษาคนพวกนั้นให้ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยา หรือคู่รักที่คบหาดูใจกัน ให้ตัวของพวกท่านนั้น ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วตัวของพวกท่านจะพบแต่ความสุข ความเจริญอย่างแน่นอน ด้านความมั่งคั่งร่ำรวย ตัวของพวกท่านในปี หกเจ็ด นี้ จะมีโอกาสที่ร่ำรวย และมีความมั่งคั่งอย่างแน่นอน เพราะด้านการเงินการงานได้เดินแล้ว สุขภาพร่างกายดีแล้ว ความรักดีแล้ว ความมั่งคั่งร่ำรวย ก็จะหลั่งไหลเข้ามาเช่นเดียวกัน ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำธุรกิจค้าขาย ผู้คนให้การสนับสนุนอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้วในปี หกเจ็ด นี้ ถือว่าเป็นปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย แห่งความโชคดีที่สุด ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ตัวของพวกท่านมีบารมีเงินแสนเงินล้าน ให้ตัวของพวกท่าน พิมพ์คำว่า ข้าพเจ้า อยู่ในคลื่นแห่งบุญ ขอบุญญาบารมี ความโชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวย หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า แล้วตัวของพวกท่านนั้น จะได้สมใจหวังอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจ ด้านการเงินการงาน ด้านสุขภาพและความรัก ความมั่งคั่งร่ำรวย ความโชคดี บารมีเงินแสนเงินล้าน บุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผล ให้ตัวของพวกท่านนั้น พบแต่ความโชคดีอย่างแน่นอน ด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงชะตา เสี่ยงวาสนา เสี่ยงบารมีนั้น ถ้าตัวของพวกท่านไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้น ให้ตัวของพวกท่าน หยิบจับเอาลอตเตอรี่ สักสองใบสามใบ เพราะรางวัลใหญ่ รางวัลที่หนึ่ง อาจเป็นตัวของพวกท่าน จะได้เป็นผู้ครอบครอง บารมีโดดเด่น เงินแสนเงินล้านครอบงำตัวของพวกท่านอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้ว ให้ตัวของพวกท่าน ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆ บารมีได้บังเกิดแล้ว ไม่เชื่อก็อย่าได้ลบหลู่เด็ดขาด เพราะนี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ซึ่งมีความเก่าแก่ และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด หมอสร้างหมอลักษณ์ อาจารย์ไพศาลแสนไส หมอปลาย และอาจารย์หลายๆสำนัก ได้ทักเป็นเสียงเดียวกันว่า ราหูเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ โชคลาภบารมี ปีมังกรทอง ความมั่งคั่งร่ำรวยนั้น จะหลั่งไหลเข้ามา จนตัวของพวกท่านที่มีความเชื่อ ด้านการทำนายโชคชะตาบารมี ไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะโชคดี มีบารมีขนาดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ เพราะบุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผล ในปี หกเจ็ด นี้ ใครที่ได้มาฟังคลิปนี้ เป็นคนที่มีบุญ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวของพวกท่าน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป ให้คนที่ท่านรัก เพื่อเป็นการเสริมดวง เสริมสร้างบุญญาบารมี เสริมสร้างความโชคดี ให้แก่ชีวิตของพวกท่าน และคนที่ท่านรัก ฉะนั้นแล้ว ให้ตัวของพวกท่าน กดแชร์กดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาด การทำนายบารมี ความโชคดีของชีวิต แบบนี้ต่อไป ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง การทำนายโชคชะตาบารมี จากช่อง สิบสอง ราศี แล้วตัวของพวกท่านนั้น จะมีแต่ความโชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวย บารมีเงินแสนเงินล้าน จะบังเกิดแก่ตัวของพวกท่านอย่างแน่นอน ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง